สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมช่องตาตาสตอรี่นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับวิธีการเล่น intro เพลงฮีลใจนะครับซึ่งมี คนขอมานะครับในคอมเมนต์นะครับก่อนจะไปฝึกกันนะครับก็ฝากนะครับทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับหรือว่าจะคอมเมนต์ขอเพลงมาก็ได้ นะครับเพลงยากแค่ไหนนะครับผมก็จะทำให้มันง่ายลง นะครับอ่าเพลงนี้นะครับเพลงฮีลใจนะครับ ต้นฉบับนะครับจะต้องตั้งสายเป็น E flat แต่ว่า ทีนี้ผมใช้ตั้งสายแบบธรรมดานะครับคอร์ดแรกที่จะใช้นะก็คือคอร์ด C นะครับ C คอร์ดที่สอง C major เซเว่น นะครับ นะครับคอร์ดที่สาม A minor นะครับคอร์ดที่สี่คอร์ด F major เซเว่น อ่านะครับโดย นะครับเพลงนี้คอร์ด C นะครับเบสก็จะอยู่สายที่ ห้า ช่องที่สาม นะครับ C major เซเว่น นะครับจะขยับมาตรงนี้นะครับเป็น สายที่ห้าช่องที่สอง แล้วก็ A minor ก็ปล่อยนะครับสายห้าเหมือนเดิม ครับแล้วก็จบด้วยคอร์ด F major เซเว่น คือสายที่สี่ช่องที่สาม นะครับ C C major เซเว่น A minor แล้วก็ F เมโลดี้หลักนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับคอร์ด C คอร์ดแรกนะครับว่ากันไปทีละคอร์ดนะครับ ประโยคที่หนึ่งนะครับก็จะเล่นแค่นี้นะครับโดยเริ่มจากสายที่หนึ่ง สายที่สองช่องที่หนึ่งนะครับ เปล่า ช่องที่หนึ่ง สายที่หนึ่งเปล่า แล้วก็ดีดคอร์ด C นะครับอ่าตรงนี้นะครับจะเป็นสายสี่กับสายสามนะครับ นะครับดีดเบสลงไปก่อน นะครับอ่าผมจะเล่นอีกรอบนะครับ นะครับต่อไปเข้า C major เซเว่น นะครับประโยคเมื่อกี้เล่นเหมือนกันกับประโยคที่หนึ่งเลยนะครับโดยสายที่สองช่องหนึ่ง แล้วก็สายที่หนึ่งเปล่า แล้วก็เบสช่องที่สองนะครับสายที่ห้า แล้วก็ สายที่สองช่องที่สาม แล้วก็สายที่สามเปล่า นะครับจะเล่นอย่างนี้นะ อ่าเมื่อกี้ทีนี้ผมจะเอาสองคอร์ดเมื่อกี้มารวมกันนะครับ อ่า ครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ต่อไปเข้า A minor โดย นะครับ โดยเล่นสายที่หนึ่งนะครับ สายที่สองช่องที่สาม ช่องที่หนึ่ง เบส A minor แล้วก็ดีดสายสามกับสายสองสลับกัน แล้วก็นะครับเข้า F โดยนิ้วก้อยจะอยู่สายที่สองช่องที่สาม แล้วก็สายที่สองช่องหนึ่ง F นะครับ F จะเล่นง่ายๆนะครับ โดยจับคอร์ด F major เซเว่น แล้วก็นิ้วก้อยก็จะอยู่สายที่หนึ่งช่องที่สามอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไล่ไปทีละสายเลยนะครับ สายสี่สายสามสายสองสายหนึ่งอย่างนี้นะครับ ทีนี้ผมจะเล่นทั้งหมดนะครับ โดยช้าๆนะครับ ผมจะพูดชื่อคอร์ดทีละคอร์ดนะครับ คอร์ด C C major เซเว่น A minor F อ่าก็จะมีประมาณนี้นะครับ หากใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ